ของต่อหน้า
ครับ ก็มาทุกปีไม่พลาดแน่นอนครับผมก็เป็นงานของพี่ก้องเนี่ยแหละครับ แล้วก็รู้จักสนิทกันมาคิดว่าน่าจะเกือบสิบปีแล้วครับตั้งแต่แรกๆเลยแล้วก็เป็นปีที่ห้าของทาง M Choice แล้ว
เราก็ได้รางวัลจากเวทีนี้มาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
ปีนี้มี
อะไรนะครับ
พี่ก็ได้รางวัลจากเวทีนี้มาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
ใช่เป็นรางวัลแบบล็อกมงอ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็ได้มาหลายรอบแล้วครับผมแล้วก็จริงๆก็มา support พี่ก้องมา support M Choice เสมอครับ
มีวันนี้มาโชว์ด้วยหรือเปล่าเพลงใหม่
ปีนี้ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ข้างใน
เอ๊ะ
ตำนานเหรอ
มาทุกปี
ตำนานมีทุกวัน ก็ เดี๋ยวไปเจอข้างในดีกว่า
อ่าล่าสุด
เออนี่
ซิงเกิลใหม่
เออ
ปล่อยมากระแสคือโอ้โหร้อนแรงมาก
ครับ
เออ
What's going on นะ ไม่แต่ก่อนอื่นต้องขอปฏิเสธก่อนว่าแบบ เป็นอีกครั้งแล้วที่คนชอบเข้าใจผิดว่าว่าพี่คบกันจริง
เออจริงๆเขาไม่ใช่
ออกมาใหม่
ๆคือ
เนาะ
เลย
ไม่ใช่
เออ
มันเป็นการแสดง คือคนชอบเข้าใจผิด
เออ
คนถามเยอะมาก อะไรครับ คือต้องเวิร์กช็อปหนักมากครับเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องการแสดง
เออ แล้วแล้วล่าสุดเอฟเขาบอกว่าเขาเป็น introvert แล้วเราเข้าไปอยู่ในโลกของเขาได้ยังไงครับ
เราเป็น Microsoft Word
เออ
เออ
เราแฮกระบบเลย
ใช่ ก็พี่ว่าก็พอได้เวิร์กช็อปกันได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็สนิทกันง่ายขึ้น แล้วก็พี่ว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนพี่เอ็มเขาน่ารักมากๆอยู่แล้วด้วย
พอสัมภาษณ์เลยเขาเป็นคนพูดน้อยพอเราเปลี่ยนเขาก็พูดเยอะไหมคะเอ็ม
เขาก็พูดน้อยเราพูดให้เขาฟัง
เราเราละลายพฤติกรรมเขายังไงอะเอมอะ
ก็เดินเข้าไปคุยไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามว่าแบบว่าอยากกินอะไรไหมชอบอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่แต่พี่อยาก
อะไรนะ
แต่
หนูเป็นพี่เขาเป็นน้อง
อาจริงเหรอ
ใช่แต่หนูเรียกเขาพี่เอม
อ๋อ
เราจะได้ดูตัวเล็ก
แต่ก็พี่อยากรู้ว่าทำไมทำไมเลือกเอมมาสำหรับซิงเกิลนี้สำหรับเพลงนี้
เออ
ก็ได้มีโอกาสไปเจอตามงานครับผมแล้วก็มีโอกาสไปเจองานหนึ่งเหมือนตอนนั้นพี่ถ่าย magazine อยู่แล้วก็ทำงานอยู่ที่สตูดิโอเดียวกัน แล้วก็พอเจอแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นกำลังจะหาพระเอก เอ็ม วี พอดี พอเจอของจริงแล้วแบบ คนที่ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยก็ เขาหล่อมากด้วยแล้วก็แบบเหมือนแบบตรงกับ character ที่เราหาพอดีใน เอ็ม วี ด้วย
แล้วมีทักไปเองไหมหรือว่าให้ใครติดต่อ
ให้พี่ผู้จัดการติดต่อไป
อ๋อ
พี่คนเนี้ย
อ่ะ
มีเวฟไปแล้ว
คือเหมือนเราเราทำ เอ็ม วี มาแล้วก็พุ่มกับอยากได้ผู้ชายที่มี look แบบว่าอบอุ่นด้วยใช่ แล้วก็ดูแบบว่าดูเป็นแบบวัยใกล้เคียงกันด้วย
เขาบอกว่าเพลง เอ็ม วี ของพีก็คือว้าวทุกคน
เออทำเนียบพระเอกเลือดเลือดเลยล่ะ เออ
ให้แล้วคนนับเป็นใครดีล่ะ
เออ
ก็เครียดอยู่ครับ ก็ยากขึ้นครับก็ยากขึ้นเพราะว่าเราก็น่าจะร่วมงานกับหลายๆคนมาเยอะพอสมควรแล้วด้วย
เพลงนี้เพลงนี้เป็นไงบ้างสำหรับพี่
เพลงนี้ก็พี่ว่าได้พี่แอมมาทำใหม่ให้ครับผมเพลงนี้เป็นพี่แอมแต่งเพลงให้เฮ้ยอะไรอยากรู้เลย อ๋อโอเค
ต่อต่อต่อ
พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อ
พี่ต่อหล่อมาก
ต่อ
เออ
ก็ได้พี่แอมมาแต่งเพลงให้ครับแล้วก็เอ็มวีก็แบบใช่ ประมาณนั้นไปดูกันได้ฝากเพลงเลยครับที่ YouTube Channel PP Krit Entertainment ครับ
คิดยังไงบ้างที่มันมีมีมว่ารอฟังเพลงพีพีไม่รอดูพี่เอกใช่
ก็อย่าลืมดูพีพีด้วย
เออ
ใช่
อ่าล่าสุดเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตมา
ครับ
กับพี่นนท์ของพี่นนท์
ของพี่นนท์นะ
นี่แต่
อ๋อแฟนแคม ข่าวลืออีกแล้ว
เออ
หนูไม่ได้คบกับเจมีไนน์
เออ
เราเป็นเพื่อนกัน คือตอนนี้สถานะหนูคือโสด
เออสนิทเนาะ
สนิทหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมเราถึงโดนโยงไปพบกับคนอื่นเยอะแยะไปหมด
เออ
คือคนชอบเข้าใจผิดคือคนแบบ
เออ
อ่ะ
ใช่คนเข้าใจผิดบ่อยมากช่วงนี้หนูงง
เออ
อะไรนะ เอช อาร์ กับ ซี อี โอ หนูเห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้คอนเสิร์ตพี่นนท์สนุกมากครับแล้วก็พี่นนท์ก็คอย support บิวกิ้นพีพีมาตลอดทุกคอนเสิร์ตเลยไม่ว่าจะเป็นบิวกิ้นเดี่ยวพีพีเดี่ยวบิวกิ้นพีพีด้วยแล้วก็มีโอกาสก็อยากจะไป support พี่นนท์เหมือนกันแล้วก็เป็นแฟนเพลงอยู่แล้วแล้วก็ไปดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนคนที่ได้บัตรเนี่ยพี่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนแล้วก็มีอะไรว้าวๆในโชว์ทุกๆครั้งแน่นอน
คุณคุณกิ้นเขาเรียนจบแล้วเรียนจบเลย
ยินดีด้วยค่ะ เรียนจบแล้วก็ กลับมาทำงาน
เข้ามาทำ
อย่าลืมกลับมาทำงาน
เออ
วันนี้ก็มาคนเดียว
เออ
จะแสดงความยินดีกับเขายังไงดี
แสดงความยินดีกับเขาอะฮะ หนูมีของขวัญให้เขาไปแล้ว หนูรวบยอดไปหมดแล้วให้เขารวบ
ทีเดียวเลย
ใช่วันเกิด เรียนจบ คอนเสิร์ต
ความเป็นเรามันมีความ
ก็ดีใจพี่ว่าดีใจแทนเขาครับพี่ว่า การไปเรียนต่อเนี่ยมันคือ มันคือ goal หนึ่งของเขาเลยมันคือความฝันหนึ่งของเขาเหมือนกันเขาฝันอยากเป็นนักแสดงด้วยแล้วเขาก็ฝันอยากจะเรียน business ด้วยแล้วก็เขาก็ได้ทำสองอย่างที่มัน complete แล้วนะครับ
เรามีโอกาสได้แบบว่าไปแสดงความยินดี
เออจะบินตาม
เขายังไม่ได้รับปีนี้
อ่า
อ่าแสดงว่า
แสดงว่า
ก็เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน
แต่ที่เร็วๆนี้จะกดบัตรแล้วคอนเสิร์ตเรา
ใช่ครับที่ Macau ใช่ครับผมเป็น
ขาว
Nine Pleasure Concert After Glow ครับก็ ผังที่นั่งบัตรเลยเนี่ยประกาศเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Official ของทางค่ายเลยครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ที่นี่จะเป็นยังไงจะยกแบบว่าสเกลหนึ่งของที่เมืองไทยไปเลย
เออ
จะพยายามทำให้ได้เหมือนเมืองไทยเลย
ไหม
จะพยายามขนไปครับผม แดนเซอร์กว่า สี่หมื่นแปดพัน ชีวิต
แล้วทำเนียบพระเอกของเราล่ะทุกคนที่เล่นเพลงออกมา
คือเชิญเขาแล้วทุกคน
เออ
แต่ไม่รู้เขาจะไปหรือเปล่า
เออ
ที่พอคอนเสิร์ตแบบนี้มันมีความยากอยู่บางทีในเรื่องของ นคลับการสื่อสารหรือว่าเรา
ก็จริงๆมันก็ก็จะมีกำแพงทางด้านภาษานิดนึงเนี่ยแหละครับแต่ว่าเราก็เดี๋ยวเราจะเตรียมโชว์ไปให้ให้ทุกๆคนแบบว่าเข้าใจแล้วกันเดี๋ยวใช้ภาษากายเอา
เออ
เป็นแบบ universal language
เออ
มีแน่นอนครับเพราะว่าโชว์ก็จะแตกต่างกับที่ไทยด้วยก็คือส่วนหนึ่งของที่ไทยเนี่ยก็จะไปปรับใช้ที่นู่นด้วยแล้วก็จะมีความพิเศษอยู่ในนั้นแน่นอน
แต่เสื้อผ้าไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
ซื้อใหม่ทั้งหมดอยู่แล้ว
เออ
ไม่น่าจะเหลือแล้ว
อ่ะ
โอเค
โอเคแล้ว
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ยืนยันก่อนว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์พาดหัวข่าวโสดไม่ได้คบกับเจมีไนน์
เออ
ไม่ได้คบกับเอม
เออ
มีแฟนคนเดียว
ใช่
ไม่มี
เออ ภาพนิ่งเอาภาพนิ่ง